สวัสดี FC ทุกคนนะครับ เช้านี้ที่สาละวินนะครับ พอดีเช้านี้มา ขายของที่ริมน้ำสาละวินนะครับ ตะเข็บชายแดนไทยพม่านะครับ ซึ่งเช้านี้ให้ดูบรรยากาศนะครับ แม่น้ำสาละวินนะครับ ฝั่งตรงข้ามตรงนู้นก็จะเป็นประเทศพม่านะครับ แต่ว่า เป็น ตอนนี้ถูกทหารกะเหรี่ยงยึดอยู่นะครับ การปลูกบ้านก็จะติดปลูกริมถนนแบบนี้นะครับ ให้ FC ได้ดูกัน นี่คือบ้านแม่สามแลบนะครับ ห่างจากตัวอำเภอแม่เสลียงนะครับ ประมาณ 50 กิโลนะครับ เขตตรงนู้นก็จะเป็นเขตของ ปกครองของทหารกะเหรี่ยงนะครับ ช่วงนี้นะครับ จะมีการสู้รบกันช่วงคราวที่แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ เป็น ฐานของทหารพม่านะครับ แล้วก็ถูกกะเหรี่ยงตียึดนะครับ ช่วง คราวที่แล้วนะที่มีข่าวกันนะครับ ก็ทหารพม่าก็ล่าถอยไปนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น ที่มั่นของทหารกะเหรี่ยงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือของบ้านแม่สามแลบนะครับ ท่าเรือ ก็จะเป็นท่าเรือสำหรับไปมานะครับ ทางท่าตะฝั่งนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าไปสุดถึงที่ไหนนะครับ แล้วก็ ไปทางศพเมยนะครับ ตรงนี้จะเป็นสุดแดน สาละวินนี่เป็นสุดแดนชายแดนไทยพม่าเลยนะครับ บางทีนะครับช่วงที่มีการสู้รบกันนะครับ ก็จะได้ยินเสียงปืนเสียงระเบิดนะครับ ชัดเจนนะครับ จากที่นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็น ใน ท่าเรือนะครับของบ้าน แม่สามแลบนะครับ ก็จะมี ปกติจะมี คนทางท่าตะฝั่งหรือว่าคนทางศพเมยนะครับเดินทางมา โดยสารมาด้วยเรือนะครับ เนื่องจากการเดินทางโดยถนนนะครับ ถ้าหน้าฝนนี่ถนนหนทางก็จะ เดินทางลำบาก ตรงนี้ก็จะเป็นจุดตรวจนะครับของทหารเรานะครับ จุดตรวจถ้าใครลงเรือนะ ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวอะไรพวกนี้เราต้องมาลงชื่อที่นี่ต้องมาขออนุญาตที่นี่นะครับ ลงชื่อเวลากลับออกไปเราจะได้เช็คนะครับว่ากลับมาครบไหมนะครับ ว่า จะได้ติดตามตัวได้ถูกนะครับ มีกล้องวงจรปิดนะครับ แล้วก็จะมีซุ้มเฉลิมพระเกียรติของ ในหลวงนะครับ อย่างที่เราได้เห็นกันนะครับ ปกตินะครับ ถ้าวันศุกร์นะครับ จะเป็นตลาดนัดเราจะมี คนพลุกพล่านนะครับ เมื่อสมัยก่อนๆนะครับ ค้าขายจะค้าขายดีมากนะครับ ช่วง สมัยที่ บ้านเมืองสงบนะครับ ที่ไม่มีโควิดนะครับ ตอนนี้ก็จะข้างบนก็จะเป็น กองร้อยทหารพรานนะครับ กองร้อยทหารพรานนะครับ จะอยู่ด้านบน แล้วก็จะมีสถานีอนามัยของหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านแม่สามแลบนะครับ นี่นะครับการปลูกสร้างบ้านก็จะ ปลูกคล้ายๆกันบ้านก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันนะครับปลูกอยู่ติดริมถนนนะครับ ซึ่ง การเดินทางก็ ไม่ได้ห่างจากตัวเมืองแม่เสลียงมากนะครับก็เดินทางก็สะดวกสบายอยู่นะครับช่วงนี้ แต่ถ้าหน้าฝนเนี่ยนะครับบางทีเราต้องเตรียมพร้อมนะครับ บางทีมีดินสไลด์นะครับ ตามทางนะครับตรงนั้นก็จะเป็นเขตปกครองตัวเองของ ทหารกะเหรี่ยงนะครับ ก็ซุบลบกันไปลบกันมานะครับบางทีก็ เป็นฐานของทหารพม่านะครับ แต่ตอนนี้กะเหรี่ยงยึดไว้อยู่นะครับนี่เป็นแม่น้ำสาละวินนะครับ ไม่ได้ลงไปให้ FC ได้ดูใกล้ๆนะครับ แม่น้ำสาละวิน ปกติถ้าหน้าฝนนะครับน้ำขึ้นจะขึ้นสูงมากนะครับแต่ว่าช่วงนี้ น้ำยังไม่ขึ้นนะครับนี่คือสินค้าที่ผมมาขายวันนี้ปกติ จะเยอะนะกว่านี้จะมีของเล่นด้วยนะครับจะจัดกางเต็นท์ใหญ่นะครับแต่ว่าวันนี้เอามาแค่นาฬิกานะครับเพราะว่า ไม่ได้มานานมากนะครับอยากจะมาดูสถานการณ์ ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณครับ